Norman Paris and his group are waiting to accompany Louise, who will sing in the Thai language the number one song on the Thailand Hit Parade. So, will the real Louise Kennedy go up and join them?
พศสองพันห้าร้อยสี่ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุม มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี ต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมาทางงานเขาสั่งมาว่า ทางงานเขาสั่งมาว่า ให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและสุกร ฝ่ายตาสีหัวก่อนทำว่า สุกรนั้นคืออะไรผู้ใหญ่เลยรู้ขึ้นตอบกันได้สุกรนั้นแต่คือมาน้อยธรรมดามาน้อยมาน้อยธรรมดา มาน้อยมาน้อยธรรมดา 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 มาน้อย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 ธรรมดา
Louise, thank you. That was just great.
I understood every word.
<laughs>
It was very professional.
พศสองพันห้าร้อยสี่ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุมไปเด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  ต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีเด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 มาหน่อยมาหน่อยธรรมดา
เรื่องของหญิงสาวชาวอเมริกันที่นำเพลงผู้ใหญ่ลีไปร้องในรายการเกมโชว์ของสหรัฐอเมริกาเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ไม่นานมานี้เราได้รับการติดต่อจากคุณหลุยส์เคนเนดีเจ้าของเสียงเพลงในคลิปดังกล่าวที่หลายคนสงสัยว่าเธอคือใคร ทำไมร้องเพลงไทยได้ และตอนนี้เธอทำอะไรอยู่
ลุยส์ เคนเนดี เป็นลูกสาวของที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของสหประชาชาติ ที่มาประจำอยู่กรุงเทพช่วงปี สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบ
มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี
คลิปดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของรายการเกมโชว์ To Tell the Truth ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในสหรัฐอเมริ
Very well, these three young ladies all claim to be, as you heard, Louise Kennedy was...
กา เธอไปออกรายการดังกล่าวหลังจากเดินทางกลับจาก ประเทศไทยเพื่อไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา
Thank, number three, do the kids in Thailand uh, like it? Do they get to hear much of it, first of all,
เธอได้ให้สัมภาษณ์ในหนังสือพิมพ์ว่า หลังจากที่เธอได้เริ่มเรียนภาษาไทยทำให้เธอชอบเพลงไทยมากขึ้น และตัดสินใจบันทึกแผ่นเสียงภายใต้ชื่อ Lousie Kennedy Sing ผู้ใหญ่ลี เพื่อส่งเสริมความเข้าใจระหว่างประเทศ และเพลงของเธอดังติดชาร์ตเพลงไทยในสมัยนั้น การที่เธอนำเพลงดังกล่าวไปร้องในสถานีโทรทัศน์อเมริกา ยังไม่มีข้อมูลว่าเกี่ยวข้องกับการเมืองระหว่างประเทศ แต่เป็นที่น่าสนใจว่าสถานการณ์การเมืองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังระอุเพราะสงครามเวียดนาม
I left to come back to college by myself in nineteen sixty-five. I went to a small school in the Midwest. Um, they found out that I was kind of coming from Thailand. They were very interested in Thailand. And then I think through the school, they were trying to do some public relations work. So they wanted to expand their horizons. So they contacted the T V station in New York. And to tell the truth, they were interested in having me on the show.
ที่มาของการนำเพลงผู้ใหญ่ลีไปร้อง เกิดจากคำชวนของเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุที่เธอทำงานอยู่ ให้ไปประกวดวงดนตรีงาน Battle of the Band เนื่องในวันชาติสหรัฐ
ผู้ใหญ่ลี ต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมาทางการเขาสั่งมาว่า
I do know that Puyai Lee was um, in the news a little bit. It had become very popular, but had gained some uh, attention because it was, you know, a folk song. However, it was kind of a sarcastic folk song, and there was some, um, we'll say, making fun of the politicians at the time. So my wonderful Thai friends thought that this would be the most appropriate <laughs> song to catch everybody's attention.
เธอและเพื่อนนักดนตรีวงโซนิกนำทำนองเพลง The Green Onions มาปรับ ผลตอบรับเกินความคาดหมาย วงของเธอชนะการแข่งขัน เพลงผู้ใหญ่ลีเวอร์ชั่นหลุยส์เคนเนดีไม่เพียงเป็นที่นิยมติดชาร์ตในไทย แต่เป็นเพลงที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเคยนำไปบรรเลง
His Majesty the King played my virgin, version one time at Chulalongkorn. And we were just very thrilled, you know, that he, that was sort of like the stamp of approval that, okay, okay, kids, you did good, you know? And uh, yeah, that was a highlight for us.
หลังจากครอบครัวกลับมาที่สหรัฐอเมริกา และเธอจบการศึกษาปริญญาเอกด้านจิตวิทยาคลินิก ภาพนักร้องห่างไกลจากชีวิตประจำวันของเธอ เมื่อเพลงผู้ใหญ่ลีกลับมาถูกพูดถึงอีกครั้งบนโลกออนไลน์ เธอรู้สึกปลื้มใจ แต่หลายครั้งมีการนำเพลงไปใช้โดยนำเสนอภาพลักษณ์ด้านลบของไทย ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ
I became upset when I heard that because I felt that they were taking a song out of context and they were misrepresenting me, mis mix misrepresenting the song, and most of all, I felt they were being disrespectful to Thailand. But you know, my kids, when we were in Chiang Mai,
ลุยส์เคนเนดี กล่าวว่าสำหรับเธอกรุงเทพเป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง
here is my family too.
ไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่ และเธอยังคงเล่าเรื่อง เมืองไทยต่อไปให้
So I got,
เป็นที่รู้จัก
I got to do all those.
ชลันทรโยธาสมุทร ข่าวเจาะย่อโลก
This is the letter that um, came from the king.
ไทย พี บี เอสรายงาน
What picture is it? Oh, can you?
I just
Oh, hi. This is my husband, Dan.
สวัสดีครับ
<laughs> Yeah.